สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family อากาศตอนเช้าๆนะคะ มีเด็กน้อยนะคะ อารมณ์ดีนะคะ เล่นสนุกใหญ่เลยนะคะ เล่นตามภาษาเขาเลยค่ะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะคึกแค่ไหนนะคะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ วัวจะมาแล้ว วัวจะมาแล้ว ใครจะไล่วัวนะ พ่อพ่อคะแม่แม่คะเตรียมมาดูนะคะ จะมีเด็กน้อยไล่วัวนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าวัวจะกลัวอ้วนหรืออ้วนจะกลัววัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า โอ้โห โอ้โห คึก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  มาแล้ว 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 เอา เอาสิ เอา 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 <laughs> กลัวไหม เขามาเยอะนะลูก เขามากันเยอะเลยนะ เขามากันเยอะเลยนะ <laughs> เขามากันเยอะเลยนะ ฮึ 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 เขามากันเยอะเลยนะลูก เข้ามากันเยอะเลยนะลูก กลัวไหม หนูกลัวไหม รถมา รถมา ไม่ใช่วัว ไม่ใช่วัว รถมา รถมา <laughs> รถมานะ รถมากับวัวมาต่างกันนะคะ เออ
เข้าป่าไม่ใช่ป่าจะลากเลย ผลไม้ไม่ได้นะ
อุ้ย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 คึกใหญ่เลย โอ้โหย อุ้ย อุ้ยทำไมคึกอย่างนี้ ทำไมคึกขนาดนี้ อะไรคึกวะโอ้โห โอ้โห อารมณ์ดี อารมณ์ดี โอ้โห เด็กน้อยอารมณ์ดีนะคะ แม่แม่ค่ะอิจ๊ะอิจ๊ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห มาตรฐานเลยใช่ไหมเนี่ย ทั้งโซ่ทั้ง หลักเนี่ย อากาศวันนี้เย็นสบายนะคะ อากาศเย็นสบาย ก็จะมีเด็กน้อยคึก โอ้โห ฟาดงวงฟาดงานะคะ ฟาดงวงฟาดงา เหมือนโกรธให้ใครมาก็ไม่รู้ <laughs> ตัวสับปะรดให้กินนะลูกต้นสับปะรดให้กินไม่ได้ให้โยนทิ้งนะอ้วน
ใส่ยังไม่ใส่
โยนตรงนั้นแหละ แถวนั้นแหละ เออ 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 โอ้ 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 โชว์กายกรรมแล้วเด้อ โอ้โห โอ้โห
จะหมุนทำไมอ่ะ
เขาโชว์ skill นะคะ การหมุนนะคะ การคล่องตัวของเขานะคะ โอ้โห โอ้โห คุยใหญ่เลยไอ้อ้วน ฮะลูก โอ้โห คุยใหญ่เลย อ้วนสนุกแท้ <laughs> โอ้โห
ช่วยแม่ตีนะลูกเอ้ย
<laughs> คึกคักยามเช้านะคะ วันนี้ก็อากาศนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ อุ้ย พ่อ ไม่ เอาออกทำไม ไม่อยู่น้ำเขานั่น
เอามา เก็บมา เก็บมา เดี๋ยวอันตรายลูก มันหัวไม่เห็นเลย
คึกคักยามเช้า เด็กน้อยอารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ เหมือนโมโหหรือโกรธให้ใครมาก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เล่นเหมือนเก็บกดเลย โอ้ย ต้นกล้วยแม่สีเด้อ ต้นกล้วยแม่สีเด้อ ต้นกล้วยแม่สีเด้ออ้วน ระวังต้นกล้วยแม่สีนะ
ครับ เดินพลังก่อน ครับ รอ รอ ครับ เรียนด้วย เอาครับ ดีดี ครับ รอ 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 หนึ่ง สอง
เออ
ตั้งไป
เติมพลังด้วยของหวานนะคะ เดี๋ยววัวก็จะมาอีกนะลูก วัวก็จะมาอีกฝูงหนึ่ง ไปกี่ฝูงละ หมดแล้วมั้ง ยังไม่มาเหรอ อ๋อ